สวัสดีค่ะ คุณกำลังพบกับครูสายสุดานะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องรายการปรับปรุงณวันสิ้นงวดบัญชี adjusting entries รายการปรับปรุงหมายถึงรายการที่กิจการ จะต้องบันทึกในวันสิ้นงวดบัญชี เพื่อแก้ไข ปรับปรุง รายได้ และค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างงวดบัญชี เพื่อให้ยอดคงเหลือในบัญชีที่เกี่ยวข้องแสดงยอดที่ถูกต้อง ตรงความเป็นจริง การปรับปรุงในวันสิ้นงวดบัญชีนั้น เป็นไปตามหลักเกณฑ์คงค้าง accrual basis ซึ่งรายได้และค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างงวดบัญชีไม่คำนึงถึงรายรับ และรายจ่ายว่าได้รับเงินมาแล้ว หรือจ่ายเงินไปแล้ว รายการปรับปรุงประกอบด้วยรายการคงค้าง accruals รายการล่วงหน้า prepayments และรายการที่ไม่เกี่ยวกับเงินสด non-cash รายการคงค้าง accruals หมายถึงรายการที่กิจการให้บริการหรือให้ผลประโยชน์แล้ว แต่ยังไม่ได้รับเงิน ได้แก่ รายได้ค้างรับ ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย รายการล่วงหน้า prepayments หมายถึงรายการที่กิจการรับเงินล่วงหน้า แต่ยังให้บริการแก่ผู้จ่ายเงินไม่ครบ หรือรายการที่กิจการจ่ายเงินล่วงหน้า แต่ยังได้รับบริการไม่ครบ ยังใช้ประโยชน์ไม่หมด ได้แก่ รายได้รับล่วงหน้า ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า และวัสดุสิ้นเปลือง รายการที่ไม่เกี่ยวกับเงินสด non-cash หมายถึงรายการที่ไม่เกี่ยวข้องกับเงินสด แต่กิจการต้องบันทึกรายการปรับปรุง เพื่อให้ยอดคงเหลือในบัญชีแยกประเภททั่วไปของรายการที่เกี่ยวข้องแสดงยอดตรงกับความเป็นจริง ได้แก่ ค่าเสื่อมราคา หนี้สงสัยจะสูญ และค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ แล้วพบกันใหม่ค่ะ Thank you.